ผมยงยุทธ พรหมเผ่าครับ เจ้าของฟาร์มปูนาสันทราย Little Farm ครับ
ครับในกระชังตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ไอ้ไซส์มันนี่
อันนี้ประมาณ2คูณ3เมตรครับ
อ๋อและแหมกระชังนี่เหรอครับ
อันนั้นเป็น1เมตรคูณ2เมตรครับ
และอย่างในกระชังนะครับกระชังใหญ่นี่ไอ้เลี้ยงได้กี่ตัวนะครับ
1ตารางเมตรก็จะอยู่ได้ประมาณ30ตัว
เมตรคูณเมตรนี่เหรอ
เมตรคูณเมตรเนี่ยครับ30ตัว อันนี้ก็ประมาณ200ตัวครับ
แล้วที่เป็นบ้องกลมๆนะอย่างนะ
อันนี้คือไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่มันไปอยู่ทางใด
ไม้ไผ่นี่เขาทำเป็นคอนโดให้ปูเนาะนะครับ
อ๋ออยู่ในหูฮะไง
วิธีการตัดเนี่ยเขาต้องตัดแบ่งเป็น2ส่วนเนาะมันจะมีปล้องอยู่ตรงกลาง
อ๋อครับ ครับ
นะครับก็จะให้เป็นที่หลบซ่อนของปู
ครับ
เนี่ยปูจะอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อครับ
เพื่อเป็นการหลบซ่อนหรือบางทีเปิ่นก็ต้องการอยู่เป็นส่วนตัว
พื้นที่ส่วนตัว โลกส่วนตัวสูงนี่เนาะ
แม่นประมาณนั้นโดยเฉพาะอันมีหญิงที่ตั้งท้องหรือว่ามีหญิงที่กำลังท้องอยู่อ่ะเปิ่นก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ
<laughs> อ๋อ ครับ
พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เอาปูไปเลี้ยงแล้วก็บ่รอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ บ่ได้ให้อาหารเปิ้นลืมสองก็คือน้ำเยอะเกินไปนะครับปูบางทีเปิ้นเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ
ครับ
นะครับพอไปใส่น้ำเปิ้นเสร็จเต็มเลยอย่างเงี้ยครับเปิ้นก็มีโอกาสได้มาหายใจมันก็
อ๋อ
สามารถจะหายใจกระต่ายได้
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่บ้านหนองแยงนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เรามากันที่ฟาร์มปูนาสันทรายนะครับ เปิ้นมีวิธีการดูแลการเลี้ยงดูและการแปลงบ่อแยกบ่อทำบ่อจะใดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมยงยุทธ พรหมเผ่าครับ เจ้าของฟาร์มปูนาสันทราย Little Farm ครับ ก็วันนี้จะพาพี่น้องเกษตรกรไปดูวิธีการเพาะเลี้ยงปูนะครับ จะเป็นการเพาะเลี้ยงในครัวเรือนนะครับ หรือว่าเพาะเลี้ยงเพื่ออันเศรษฐกิจส่งขายอย่างนี้ประมาณนี้ครับจะน่าจะได้เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม ฟาร์มของอ้ายนี่เปิดมากี่ปีได้
ตอนนี้ประมาณยังมาถึงปีดีเลยครับ เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้วเนาะ
ครับ
แล้วไอ้ฟาร์มของเขาเนี่ยเขาเลี้ยงทั้งหมดกี่รูปแบบครับ
จริงๆก่อนหน้านั้นผมเลี้ยงใน การเลี้ยงเนี่ยเริ่มต้นที่2รูปแบบตอนนี้เป็น3รูปแบบ
ครับ
นะครับก่อนหน้านั้นคือเลี้ยงเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาเป็น
บ่อกลมๆนี่กะ
บ่อซีเมนต์กลมๆเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ในบ่อซีเมนต์เนี่ยเลี้ยงไปเนี่ยคือการเน่าของน้ำเนี่ยมันจะเร็วกว่าการเลี้ยงในส่วนของกระชังกับ บ่อดินก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบ่อดิน
อืม ครับ
นะครับนั้นการเลี้ยงบ่อดินเนี่ยก็จะดีกว่าตรงที่ว่าอัตราการรอดมันจะสูง
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นการจำลองธรรมชาติของการอยู่ของปูเนาะ
ครับ
ปูสามารถขุดหูอยู่ได้
อืม
นะครับแล้วเขาก็มีบ่อน้ำ
ครับ
นะครับในการที่ให้ปูสามารถไปกินอาหารในน้ำได้
ครับ
นะครับเขาก็มีพืชน้ำให้นะครับบ่ว่าจะเป็นบัวลอยบ่ว่าจะเป็นผักบุ้ง
อืม ครับ
นะครับหรือว่าเป็นแหนนะครับแหนแดงก็ได้เพื่อจะเสริมในส่วนของแคลเซียมให้กับปู
ครับผม
นะครับ
ครับแล้วแหมรูปแบบแล้วครับ
แหมรูปแบบเป็นกระชังครับอันนี้ง่ายเลยนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง มีหลายๆฟาร์มที่เลี้ยงกันอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถเลี้ยงในบ้านหรือว่าบ้านจัดสรรได้ นะครับในพื้นที่จำกัดก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ
อืม ครับผมอันเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระชังก่อนเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับผมครับไปทางใดครับผม
เชิญเลยครับ
ครับผม ในส่วนของกระชังนี่มีตรงนี้เลย
ตรงนี้ครับส่วนการจริงๆเป็นโรงรถเนาะ
ครับ
นะครับโรงรถตอนนี้รถไม่ได้จอดรถไปจอดข้างนอกพุ่นละนะครับ
รถจอดตากแดดเนาะ
ตากแดดไปเลย
เอาปูไว้ในห่ม
เอาปูให้อยู่ในโฮมไว้ก่อนนะครับเพราะปูสำคัญกว่า
ครับในกระชังตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ไอ้ไซส์มันนี่
อันนี้ประมาณ2 คูณ 3 เมตรครับ
อ๋อและแหมกระชังนี่เหรอครับ
อันนั้นเป็น1 เมตรคูณ 2 เมตรครับ
และอย่างในกระชังนะครับกระชังใหญ่นี่ไอ้เลี้ยงได้กี่ตัวนะครับ
1 ตารางเมตรก็จะอยู่ได้ประมาณ30 ตัว
เมตรคูณเมตรนี่เหรอ
เมตรคูณเมตรเนี่ยครับ30 ตัวอันนี้ก็ประมาณ200 ตัวครับ ครับ
ปูที่เขาเลี้ยงในปูยังไง
ที่ผมเลี้ยงยังมี2สายพันธุ์นะครับก็คือเป็นสายพันธุ์พระเทพกับสายพันธุ์กำแพงเพชรครับ
ครับ สายพันธุ์พระเทพกับกำแพงเพชรคือเป็นสายพันธุ์ที่เปิ้นนิยมเลี้ยงกันอยู่แล้ว
ครับ ครับนิยมเลี้ยงกันแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นเน้นไปทางสายพันธุ์พระเทพเพราะอาจจะเป็นในเรื่องของรสชาติเรื่องของการเลี้ยงดูง่าย
อืม อืม ครับ
นะครับน้ำหนักดีก็เป็นสายพันธุ์พระเทพแล้วก็
อืม ครับ
เป็นสายพันธุ์ที่หาง่ายด้วยครับ
ครับเปิ้นเอาไปอย่างครับปูนี่
โอ้หลายอย่างครับในการแปรรูป โดยเฉพาะภาคเหนือนี่ก็คือมันปูหรือว่าอ่องปู
อืม อืม
นะครับซึ่งในตัวปูเนี่ยผมก็บ่คิดว่า ปูเนี่ยสามารถแปรรูปได้เยอะมากภาคเหนือนี่ก็คือที่ดังก็คือน้ำปูเนาะ
ครับ
ดำๆนะครับอ่องปู
ครับ
นะครับกระดองปูเนี่ยสามารถไปแปรรูปได้ไม่ว่าจะเป็นการขายอ่องปูใส่มันปูเข้าไปแล้วก็สามารถไปย่างไฟแล้วก็ ขายมันนะครับ
อืม
และกระดองเนี่ยสามารถเอาไปบดทำเป็นยาเป็นว่าเป็นแคลเซียมนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน
อืม
ที่เป็นส่วนผสมของแคลเซียมนะครับ
ครับผม
ในส่วนของอกปูก็เป็นในเรื่องของการแปรรูปทำอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกก็ดี
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนมจีนน้ำยา
อืม
ก็ได้ส่วนแข้งปูหรือว่าขาปูที่มันหลุดไปหรือว่าครีมที่เขาบ่ได้ขนาดเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็ไปเป็นน้ำมักไคโตซาน
อ๋อไปทำน้ำมัก
ซึ่งสามารถทำน้ำมักสามารถพ่นทางใบให้กับพืชผักผลไม้ได้นะครับ
อืม ตรงไอ้กับปลูกไอ้นี่ตัวนี้เนาะปลูกฝรั่งเนาะ
ตอนนี้ปลูกฝรั่งกิมจูครับในพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ครับอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าต้น
อ๋อ ครับผม เขาก็ใจน้ำมักตัวนี้กับ ฝรั่งเขาเนาะ
ครับเพื่อจะเป็นการ เร่งผลหรือว่าในส่วนของการเสริม
ครับ โอเคอันเขามาในส่วนของปูเขา
ครับ
นะครับปูมันอยู่ตรงไหนครับไอ้เปิดผมพอกันมั้ยมีตรงไหนบ้างเนี่ย
อันนี้ก็ทำเป็นกระเบื้องครับเพื่อที่ให้ปูเนี่ยสามารถลบซ่อนได้
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
โอ้เอาอันนี้อายุนี่ประมาณเท่าไหร่ไอ้นี่ปูไซส์หมูนี่
อันนี้ก็ประมาณ6 เดือนขึ้นไปครับ
6 เดือนขึ้นไปเนาะก็คือไล่ๆกันไปในนี้เนาะ
ครับ ครับอันนี้ก็ประมาณ4 เดือน
ตัวน้อยๆนะ
3 ถึง 4 เดือนนี่ประมาณครับ
อ๋อ
สีเนี่ยที่มันต่างกันเพราะว่ามันก็เหมือนคนนี่แหละครับ
ครับผม
บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเผือกพ่องอะไรอย่างพ่อง
อ๋อขาวพ่องดำพ่องเนาะ
หรือว่าอาจจะครับ ครับ
แล้วแต่เหมือนคนเขา ในบ่อนี่ครับไอ้ ที่เขาใส่เนี่ยเอาอย่างใส่ไปนี่ใส่ไปที่
พืชน้ำครับที่ตอนนี้ผมใส่ก็คือเป็น นั่นผักตบชวาเนาะ
ผักตบ
ครับผักตบแล้วก็ผักบุ้งครับ
อ๋ออันนั้นเอาไว้อย่างครับไอ้
ครับ หนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของ ปูเนี่ยเปิ้นจะออกมาหากินบางทีเปิ้นจะกินนั่น
ผักเนี่ยนะ
รากมันกาผักอย่างผักบุ้งนี่กินเลยครับกินยอดผักกินในส่วนของใบเลย
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
แล้วส่วนตีลบตีซ่อนมานี่เราให้ใจอย่างพองนี่
อันดับแรกคือกระเบื้องครับก็เป็นกระเบื้องมือสองเนาะกระเบื้องร้อนคู่
กับเบื้องร้อนหลังคาบ้านได้เนาะ
ครับหลังคาบ้านเขาที่เขาแบบบัดใจงานแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับหรือว่าจะไปซื้อมาจากร้านของเก่าก็ได้ครับแผ่นที่เชียงใหม่เนี่ยขายประมาณ
ครับ
แผ่น10 ถึง 15 บาท
อืมแล้วที่เป็นบ้องกลมๆนะอย่างนะ
อันนี้คือไม้ไผ่ครับ
ไม่ไผ่มันไปอยู่ทางใด
ไม้ไผ่นี่เขาทำเป็นคอนโดให้ปูเนาะนะครับ
อ๋ออยู่ในหูฮะไง
วิธีการตัดเนี่ยเขาต้องตัดแบ่งเป็น2ส่วนเนาะมันจะมีปล้องอยู่ตรงกลาง
อ๋อครับ ครับ
นะครับก็จะให้เป็นที่หลบซ่อนของปู
ครับ
เนี่ยปูจะอยู่ตรงไหนเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อครับ
เพื่อเป็นการลบซ่อนในพื้นที่เปิ่นก็ต้องการอยู่เป็นส่วนตัว
พื้นที่ส่วนตัว โลกส่วนตัวสูงนี่เนาะ
แม่นประมาณนั้นโดยเฉพาะอัน
<laughs>
มีหญิงที่ตั้งท้องหรือว่ามีหญิงที่กำลังท้องอยู่อยากเปิ่นก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วอย่างน้ำที่ผมหานี่ใช่บ่นักนะไอ้เนาะ
ใส่หมอก3 ถึง 5 เซนนี่แหละประมาณนี้ครับประมาณ ข้อมือหนึ่งอะครับ
อ๋อ
บางท่านบอกถ้าเลี้ยงแบบเป็นเนี่ยไปใส่น้ำเยอะเนี่ยคือปูเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ
ครับ
ครับคือบางทีเปิ่นก็ต้องการอยู่ที่แห้งพ่องเนี่ยบางทีก็ขึ้นบนเนี่ยครับเห็นไหม
อืมครับ
ครับขึ้นไปอยู่ที่แห้งอันนี้จริงๆต้องเอาไว้นิ้วปิดตรงนี้เพราะป้องกันเปิ่น
ปูไตขึ้นเหรอ
ไตขึ้นตอนกลางคืนนี่คือไตขึ้นแบบโอ้โหครับ
ออกก่อน
จริงต้องเอาเดี๋ยวต้องเอาไว้นิ้วมาปิดนะครับ
อ๋อตอนกลางคืนนี่มันจะออกมาเต็มเลยกะ
เต็มเลยครับเพราะจะปูตั้งแต่ช่วงเย็นขึ้นไปตกค่ำไปเนี่ยเปิ่นก็จะออกหากินละ
อ๋อ ครับ
นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ อันนี้เขาก็ทำเป็นสปริงเกอร์เพื่อจะจำลองน้ำฝนให้เปิ่น
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ปูนาปูนาปูอะไรอย่างก็ใส่บ้านไหนก็
ปูนาสายพันธุ์พระเทพ
พระเทพครับผม
กับกำแพงเพชรนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระเทพ
กำแพงเพชร อืม ครับผม โอเคไอ้แล้วไอ้นี่นะครับกระชังน้อยเนี่ยครับไอ้
กระชังน้อยจะเป็นขนาด1 เมตรคูณ2 เมตร
เม็ดคนสองเม็ดนี่เขาเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
เมตรคูณ2 เมตรนี่ก็ประมาณ อันนี้ประมาณสัก100 ตัวประมาณนี้ครับ
อืมครับ ไปไหนหมดเนี่ยลบอยู่ปืนกระเบื้องเหมือนกันแล้วเหรอ
ยกอยู่ปื้นกระเบื้องเหมือนกันครับ
อ๋อตอนมาเจ้าเนี่ยมันจะนอนรับก็จะได้ จะอาย
ส่วนใหญ่กะ
<laughs>
ซ่อนตัวพักตัวอยู่นะครับ
อืม
ตอนเย็นมาก็ออก หากิน
ตอนเย็นมาออกล่าหากิน
ครับตอนเย็นนี่จะคึกคื้นมากนะครับถ้าเอา
อืม อืมครับผม
อาหารมา ให้เปิ่นเนี่ยนะครับ
ครับ ไหนๆโอ้ถึงอาหารอาหารนี่อาใจอย่างครับไอ้
อาหารหลักเลยเนี่ยผมจะให้เป็นอาหารปลาดุก เล็ก
อาหารปลาดุกเล็ก
ครับกิโลละ30 บาท
ปลาดุกเล็กมันจะได้ครับเม็ดมาน้อยกะว่าจะได้
เม็ดน้อยๆครับ จะให้ประมาณ2
อ๋อ
เม็ด 3 เม็ดต่อตัว
ครับ
นะครับ
อืม
เขาก็กะปริมาณเอานะครับดูตรงที่ว่าวันนี้เอาให้ไปปุ๊บเนี่ยผูกอาหารมันเหลือก็ถ้าเหลือแสดงว่า
ครับ
เขาให้เยอะเกินไปเนาะแต่ว่าถ้า
อืม
เขาให้วันนี้แล้วมันผูก มันบ่เหลือเลยก็แสดงว่าพอดี
อืม
นะครับ แต่ ท่านเกษตรกรที่ไปเลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะขาดการดูแลในส่วนหนึ่งจุดนี้เนาะ ว่าไม่ได้ให้อาหารเปิ่น นะครับ
อืม
แน่นอนการเลี้ยงปูเนี่ยนะครับถ้าเขาเอาใส่ใจเนี่ยใจไปก่อนนะครับ ใส่ใจในการดูแลนะครับเรียนรู้กับมันเนี่ยนะครับ เขาก็จะรู้ว่าเปิ่นกินอยู่อย่างไร
อืม
นะครับและที่นี่อาหารที่เขาสามารถเสริมได้ที่เขากินบ่หมดเนี่ยในแต่ละมื้อเนี่ยก็สามารถมาเสริมได้นะครับ ยิ่งที่ปูชอบกับประเภทอาหารสดอะ
ครับ
ประเภท เนื้อไก่กะเนื้อกะเนื้อหมูกะ
อืม
เนี่ยนะครับสามารถที่จะซับมาให้ได้เสริมได้ครับเพื่อจะให้
ครับ อืม
เสริมแคลเซียมการสร้างแคลเซียมให้กับปูนะครับหรือว่าจะเป็นอาหารประเภท ผลไม้ก็ได้ครับที่เห็นก็คือผลไม้หวานอย่างเช่นมะม่วงสุกกะ มะกล้วยเตดกะเนี่ยครับอาหารหวานๆเนี่ยสามารถมาให้ได้เสริมได้นะครับแต่นี่เสริมหนักไปกับบดีเพราะว่าจะทำให้บอเนี่ยหน้ามันเน่า
อืม ครับ ครับ อืม
ที่นี่เขาก็ต้องล้างบอบ่อยขึ้น
ครับ อย่างที่ไอ้สมมติอย่างตอนนี้อะตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนหน้าร้อนเนาะ
ครับ
ไอ้ดูแลมันจะได้ครับหน้าร้อนเนี่ย
ก็มีการเปิดสปริงเกอร์จำลองน้ำฝนเพื่อจะให้เปิดมีการผสมพันธุ์
เปิดจะได้ครับไอ้ลองสาธิตผม
เปิดสปริงเกอร์ก็จริงๆแล้วอันนี้ผมเสียบสายยางเอาเนาะนะครับ
อ๋อ
ใส่สายยางซึ่งสปริงเกอร์เนี่ยก็สามารถจะหาซื้อได้
ทั่วไปเนาะตามร้านเกษตรเนาะ
ทั่วไปอันนี้ก็ 20 บาทครับ อันนี้ก็สามารถประกอบเองได้ครับนะฮะ
อืม
ที่จริงแล้วก็แบบมีอย่าง
ครับ
นะครับบ่จำเป็นต้องแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับ เนี่ยใดก็ได้ให้มันตั้งได้ด้วยเนาะ
จำลอง ตั้งได้นะครับ
<laughs>
จำลองน้ำฝน
ครับ
นี่เป็นนั่น ว่าฝนตกแล้วก็เดี๋ยวเป็นจะมีการผสมพันธุ์นี่ครับ
อืมเอาเลยครับไอ้ลุยเลย
เดี๋ยวเปิดไก่น้อยเนาะเดี๋ยวไปเปิดมาครับ
ลองเปิด เอาเลย ครับผม อันนี้ในส่วนของสปริงเกอร์นะครับที่ไว้สำหรับ จำลองเนาะ จำลองฝน จำลองฝนครับสำหรับ หน้าร้อนหน้าอย่างก็ว่ากันไป อืม อันนี้เขาเปิดวันหนึ่งกี่ชั่วโมงเปิดวันหนึ่งจะได้ครับ
ประมาณ15 นาทีครับ
อ๋อ15 นาที
ครับ
อืม เขาเปิดช่วงไหนครับไอ้
เปิดช่วงที่มันร้อนๆเนี่ยกลางวันนี่ครับ
กลางวันเลยเนาะ
ครับ
อืม ก็คือปล่อยให้มันหมุนๆไปอะเนาะ15 นาที
ครับ
อ๋อ จำลองฝนตกอันนี้เขาสาธิตให้ดูนะครับไอ้ปิ๊บครับผม
ครับ สาธิตวิธีดูบได้เนาะเดี๋ยวผม
ครับปิดเลยครับน้ำนี่มันอยู่ได้หมดครับเอาที่ดีกว่า
เขาก็ดูสังเกตเอาครับว่าน้ำเนี่ยมันเน่าหรือยังหรือว่ามันเริ่มจะมีสีที่เปลี่ยนไปหรือยัง
สังเกตเอา อ๋อ ครับ
นี่ตอนเจ้านี่ผมก็มาล่างไปทีหนึ่งละก่อนที่รายการจะมาถ่ายทำแล้วก็มาทำ
อืม ครับ
ในส่วนของท่อระบายไว้
ครับผม
ซึ่งน้ำปูเนี่ยบ่ฮื้อเยอะเลยนะครับ
ครับ
ให้หมอกท่วมตัวปูพอ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่นี่ก็สังเกตดูสีน้ำเอานะครับว่าถ้าน้ำมันสังเกตเริ่มสีเริ่ม
ครับ
เน่าละ
ครับ
ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าปูนี่มันจะค่อนข้างสะอาดหน่อยเนาะ
ครับ ครับ แล้วยังที่ผมหันต้องพูดมันเป็นอย่างครับไอ้ในส่วนของตัว
ตอนนี้กำลังขยายฟาร์มครับตอนนี้กะว่าตรงโน้นจะประมาณ10กระชังนะครับจะเพิ่ม 10กระชังครับเพราะว่าตอนนี้มี
อ๋อ อ๋อจะเพิ่ม 10กระชัง ครับ
เริ่มกระแสตอบรับนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับในเรื่องการ
อืม
เพาะเลี้ยงปูนา มี
ตลาดตอนนี้เป็นได้ไหม เรื่องของปูเนี่ยในส่วนของ
โหตอนนี้ยอมรับว่าตลาด เดินเข้ามาหาผมที่ผมก็นึกบ่ถึงว่า จะเดินมาถึงจุดที่ว่า วันนี้เราทำปั๊บ มีตลาดเดินเข้ามาหาครับคือหมายความว่าตลาดเดินเข้ามาว่าจะเป็นในเรื่องของกระดองปูเนี่ยสำคัญเลย
อ๋อ ครับ อืม
นะครับช่วงนี้คือกระดองปูมาสามารถป้อนตลาดได้
ครับ
นะครับก็คือ แม่ค้าเนี่ยมาสั่งเลยนะครับกระดองปูมีตัวไรเอาหมด
อ๋อ
กิโลประมาณ 400-600 บาท
โอ
นะครับ
้
แต่กับมัน
แค่กระดองมันเนี่ยนะ
กระดองมันบดายนะครับ
อ๋อ
กระดองเอาไปตากแห้งนะครับ
คือ ปูตัวปูเนี่ย ในส่วนของอ้ายเนี่ยคือ เอาไปแปรรูปได้หมดเลย
ทุกอย่างครับ
อ๋อ
กระดองสามารถไปทำเป็นกระดองเพื่อจะ ส่วนหนึ่งก็คือแม่ก้าไปขายอองปูเนาะ
อองปูมันปูเนาะ
ครับอันปู
อืม
สองก็คือ ถ้าเป็น อุตสาหกรรมเนี่ยไปกลายไปบดเพื่อจะเป็น
แคลเซียม
แคลเซียมในส่วนของผสมยาสีฟัน
อ๋อ ครับ ครับผม
นะครับในส่วนของการแปรรูปอกปูอาจจะเป็นแม่ค้าส้มตำกะ
ครับ
นะครับ อย่างต่างๆที่เปิดไปแปรรูปกันนะครับใส่ใน
อืม
ถ้าเป็นปูเป็นๆทั้งตัวเนี่ยบางทีก็แปรรูปเป็นในเรื่องของอาหารพื้นบ้านอย่างเช่นใส่แกงหน่อไม้อย่างเงี้ย
ครับ ครับไปจีไปย่างกับนี้เนาะ
นะครับ ไปย่างทำน้ำพริกได้เลยครับ
อ๋อ อืม
ส่วน ในส่วนของอันกระดองหรือว่าขาปูที่มัน บางทีเนี่ยอาจจะไปใจในส่วนอื่นเนี่ยเอาไปมักเป็นน้ำมักไคโตซานได้เพื่อจะไป
อื มครับ
ส่วนผสมไอ้เป็นเพราะว่าพ่นทางใบให้กับพืชผักผลไม้ได้ครับ
ครับ ครับผมอ่ะนอกจากกระชังละแหมส่วนเป็นโซนของอย่างก็
เป็นบอดินครับตอนนี้ทำบอดินเพราะบอซีเมนต์ตอนนี้ไม่ได้ทำละนะครับ
บอดิน ครับผมไปทางไหนครับบอดินเดี๋ยวเราไปดูบอดินกันดีกว่า
ครับ บอดินไปทาง ท้ายๆสวนครับ
ได้เลยครับโอเคครับผมพาไปดูนะครับผม
ครับ เชิญเลยครับ
ตรงนี้อยู่ในส่วนของอย่างครับไอ้
อันนี้จะเป็นบอดินครับ
บอดินเนาะมีกี่บอครับไอ้ทางไหนนี่
บอดินจริงๆผมมีอยู่5 บ่อครับจะมีโซนนี้ครับโซนปุ้นครับ
อ๋อ อ๋อยังบอนี่อ่ะบออย่างไรอนุบาล
อนุบาลอายุ 1-3 เดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
1-3เดือนอ๋อ อันนี้ปอพันธุ์ไม่พันธุ์เนาะฟังนี่เนาะ
ครับ
เอาไปดูอนุบาลนะครับไปดูทางไหนบอดีกว่า
ครับ
อ่า
ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าปูเนี่ยนะครับ
ครับ
เพิ่ง เป็นฤดูหนาวเนาะ
ครับ
ครับนั่นปูเนี่ยจะขุดหูอยู่นะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยผมเลยย้ายปูส่วนใหญ่ไปอยู่กระชังหมดเลย
เป็นห้องอะไรอ่ะปลายหนาวต้นฮ้อนเนาะ
ครับ ตั้งแต่พฤศจิกามาจนถึง
<laughs>
มีนายังอากาศเย็นอยู่นั้นปูเนี่ยมันจะขุดหูอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
อยู่ในหูเป็นสัดส่วนใหญ่ถ้าเราเปิดกระเบื้องเนี่ยจะไปบาดเจอเลยครับแทบบาดเจอเลย
อ๋อ โอ้
นะครับ
อ๋อไปอยู่ในรูมดแล้วเนาะ
ในรูเกือบหมดเลยคือเหมือนกบ ที่ต้องไปจำศีลไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ในบ่อแล้วก็จะบ่เหลือแล้วก็
มันเหลือเลยครับ
อ๋อไปอยู่หมดละ ในบ่อดินของอ้ายนี่ไซส์ตะไดครับประมาณตะไดนะขนาดมัน
จะแบ่งออกมาเนี่ยก็คือ3 คูณ 3 เมตร
3 คูณ 3
ครับก็เท่ากับเล็ก
อืม
เป็นห้องเล็ก กลมเนาะกะว่าในเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาเล็กเป็นตัวลัก
ครับ ครับเล็กนี่มันยาวเท่าไหร่6 เมตรเนาะ
6 เมตร
อืม
มันจะได้2ช่วง
ครับ
นะครับก็
อืม
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะทำฟาร์มแบบประหยัดเนี่ยและก็ค่อนข้างจะแข็งแรงเนี่ยแนะนำเลย
ครับ ครับ
นะครับ เสาเป็นเสาอันเสาหัวนะอัดแรงนะครับ
ครับ
อันนี้ต้น120 บาท
อืม
120เล็กก็ ผมซื้อมาต่อวาเนี่ยตกอยู่เส้น155 บาท
ครับ
อันนี้แล้วแต่ร้านทั่วไปเนาะ
แล้วก็ กระเบื้องมือสองเนาะ
กระเบื้องมือสองกะถ้ามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็บ่ต้องนะครับเขาก็
ครับ
เอามาใช้งานนะครับหรือว่าถ้าจะไปซื้อในร้านของเก่าก็ตกแผ่นประมาณ10
ครับ
ถึง 15 บาท
อืม
ประมาณนั้น
ยังบอดินของอ้ายเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นจะได้ไอ้บอในการแปลงอันนี้เป็นอย่างพลาสติกอะ
ที่ผมขุดลงไปเนี่ยก็คือขุดลงไปประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะคือเพื่อจะคือบ่ลึกมากนะครับถ้าลึกมากปูจะขึ้นมาได้
ครับ อ๋อ
นะครับคือตอนเย็นมันจะมากินอาหาร
ครับ
นะครับกินอาหาร ที่เป็นพวกอาหารลอยเนาะ
ครับ
นะครับซึ่งเวลาเขาวานลงไปเนี่ย อาหารปลาดุกมันจะลอย
ครับ
ปูมันก็จะใช้ครีมเนี่ย
อ๋อมันจะถึงเนาะมันจะได้ถึงด้วยนะ
กีบ แล้วก็เวลาเปิดขึ้นลงก็ขึ้นลงได้
ครับ
นะครับมันแบบบัดตื้นและบัดลึกเกินไป
มา น้ำลึกมันกีบปะเติงเนาะ
นะครับอันนั้นก็เป็นบออนุบาลเหมือนกันตัวเล็กๆเลยนะครับ
กีบปะเติง อ๋อนี่อนุบาลตัวเล็กอ่ะ
ครับ
ลูกๆมันนี่เนาะ อืมอันนี้คือน้ำเนี่ยเขาก็จะเปิดเหมือนกันเนาะครับ
ซึ่งเขา สปริงเกอร์นะครับจำลองน้ำฝนครับเพื่อจะสร้างบรรยากาศเหมือนฤดูฝนให้เปิดเนาะ
ครับ อืม
ถ้าช่วงฤดูหนาวผมก็แทบจะมาเปิดเลย
แล้วยัง พักในบ่อนะครับไอเอา
ผักบุ้งครับ
บุ้งเขาเอาพักอย่างใส่ก็ได้ก่ะไม่ก็
ก็เป็นผัก
แต่
พืชหน้ามาครับ
อืม
เสริมในส่วนของแหน่แดงก็ได้ครับ
ครับ
อาหารแหน่แดงนี่ปู่ชอบเลย
อืม
นะครับ
อันนี้เป็นพักตบเนาะ
ผักตบชวานะครับก็เป็นแฮมสายพันธุ์หนึ่ง
อืม ครับอย่างนี้ประมาณ3 คูณ 8แล้วฟังเพศได้ฟังเพศนี่ บ่อใหญ่เนาะ
บ่อใหญ่ครับนี่เป็นบ่อแรกๆตั้งแต่เริ่มทำฟาร์มมานี่จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย นะครับ
อืม
ก็มีศัตรูเหมือนกันครับศัตรูของ
ศัตรูมันคืออย่างครับ
ศัตรูก่อนหน้านั้นคือนกนะครับ
อืม
หลังจากที่ผมล้อมสแลมหมดแล้วเนี่ยล้อมสแลมหมดแล้วก็ต่อมาคือหนูครับ
ครับ หนู
หนู นะครับเพราะว่าเขาทำในพื้นที่ของ นานะครับเนาะ
ครับผม
ล้อมรอบไปด้วยนาเนี่ยกับต่อสู้กับหนูครับ
หนูมันก็จะมากินปูเนี่ยกะ
หนูก็ ครับมันก็มากินปูก่อนหน้านั้นผมก็นึกว่านกนะครับ นก
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าเมื่อล้อมไปปุ๊บเอ๊ะมันก็ยังมี เศษปูอยู่ปรากฏว่าหนูครับที่เข้ามากิน
หนูเนี่ยนะ
หนูครับมันก็
ปูก็ยังอย่างมันไม่ได้เนาะ <laughs> ปูเหมือนนีบมันนะ
ครับถ้ามันมีจำนวนเยอะมาก
ครับ
พอกับบันแน่นะครับ <laughs> อันนี้
อันนี้เศษจากการ เนี่ยเนาะที่โดนหนูโดนอย่างนี้เนาะ
ครับใช่ครับ
เศษซากมัน ก็คือตอนนี้อย่างที่ไอ้ว่านะจำศีลหมดแล้วเนาะ
ครับ
เพราะจะเหลือคือหันผมก็บ่มีแล้วกันไม่ได้หันกันแล้วกันนี่บ่อดินนี่ อ๋อมันอยู่ในหูมันหมด
เดี๋ยวขอปิดหน่อย
ไม่ได้หันละ แล้วไอ้ตัวที่อยู่ในหูเนี่ยเขาจะได้ก็คือปล่อยมันอยู่เนี่ย
ปล่อยให้อยู่ไปตามธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
จริงๆถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยอนาคต ถ้าแบบปอจริงๆผมอาจจะต้องมาขุดเพิ่มนะครับ
ขุดก็บ่ไหวแล้วก็หา
ครับ นั่นแหละครับ
<laughs>
ตอนนี้เขา
แล้วในส่วนของไอ้ การดูแลเนี่ยไอ้ดูแลยากกว่าปูเนี่ยการดูแลรักษาหรือว่าการ เลี้ยงดูมันเนี่ย
การดูแลเนี่ยบ่ยากครับ บ่ยากเลยนะครับมันเขาต้องให้อาหารเป็นเนาะเหมือนเขาเลี้ยงสัตว์ ที่มีชีวิตสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกวันมันก็ต้อง
ครับ
มีการกิน
ครับ
พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เอาปูไปเลี้ยงแล้วก็บ่รอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ บ่ได้ให้อาหารเปิ้น
ลืม
ลืมสองก็คือน้ำเยอะเกินไป
อ๋อ
นะครับปูบางทีเปิ้นเป็นสัตว์คือบกคือน้ำเนาะ
ครับ
นะครับพอไปใส่น้ำเปิ้นเสร็จเต็มเลยอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสได้มาหายใจมันก็
อ๋อ
สามารถจะหายใจกันตายได้
เรียบร้อยเลย ดิกน้ำ
ดิกน้ำตาย
นั่นเดี๋ยวผมหันตัวละหันตัวละ
ครับ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ออกมาจากดินละ มีลักษณะของบ่อดิน
ครับ
ปูอันนี้สายพันธุ์ของประเทศเนาะ
ครับใช่ครับ
นี่ไทยตัวแม่เนาะกินไม่น้อย
เดี๋ยวผมลองจับมาดูครับ
แล้วยังงูอย่างนี้มีก็ไอ้ถ้าเขาอยู่ตรง
งู เข้ามาบ่ได้ครับ
อ๋อ
นี่ตัวแม่ครับ
อ๋อนี่ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่ครับ
แต่ปีกมันจะปิดเนาะ
ครับ แล้วเป็นได้ป่ะไอ้ ข้อดีที่เขาได้จากเนี่ยเขามาทำฟาร์มปูนาเนี่ยไอ้ได้ข้อดีอย่างจากปูนาพงเนี่ย
ข้อดีของการมาเลี้ยงปูนานิดนึงก็คือเป็นอาชีพเสริมเนาะสำหรับผมก็คือ มีรายได้เสริมเข้ามาครับ
อ๋อ อันนี้คืออาชีพเสริมของไอ้แล้วหลักๆนี่ไอ้ทำอย่างนั้น
ใช่ครับ ปัจจุบันผมทำงานบริษัทอยู่ครับเป็นฝ่ายขาย
อ๋อ ครับผม
นะครับ
อืม
สองก็คือในเรื่องของงาน การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับผม
นะครับ มันเกิดประโยชน์แล้วก็3ก็เป็นในเรื่องของการแบ่งปันเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันอย่างหนึ่งให้พี่น้องเกษตรกรเป็นแนวคิดและแนวทางในการประกอบอาชีพ
ครับ
นะครับว่าการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเรา
อืม
คนทั้งอันดับแรกคือมีความรู้กัน
ครับ
นะครับความรู้ถัดมาคือใจ
ครับ
เราสู้ก่ออย่างเงี้ยครับ
อืมเอางี้เรื่องรายได้ที่ไอ้ว่ามันเป็นรายได้เสริมเนาะ
ครับ
รายได้เสริมนี่ ตกประมาณเดือนต่อได้รายได้เสริมไหม
ถ้าคิดแล้วเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งก็ 3-4 หมื่นได้อยู่
30-40 หมื่นได้อยู่
นะครับได้อยู่ครับ
แล้วในส่วนของต้นทุนเหรอ
ต้นทุนก็ประมาณ ถ้าคิดแล้วมันเป็นเรื่องของการแปรรูปเลยเนาะ
ครับ
นะครับเพราะกันย่อมนี้ต้องมีต้นทุนบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ต้องมาใส่
อืม
อย่างต่างๆเนี่ยก็ประมาณ ต้นทุนประมาณ 10,000
หมื่นกว่าบาทเนาะตีกลมๆกับหมื่นเนาะ
ประมาณนี้ ครับแต่อนาคตเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยตั้งใจนะว่าจะเป็นฟาร์มปูนาที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่
อืม
นี่คือความตั้งใจเลย
ครับผม
นะครับฉะนั้นเขาตอนนี้เขาก็ไปมีโอกาสนะครับ
เดี๋ยวผมมาถ่ายแหมรอบรอไอ้ไปถึงจุดนั้นแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ไอ้แหมรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ตอนนี้เขามี
ผมอยากจะมาหันแบบฟาร์มแบบเต็มรูปแบบเนาะ
ครับ ได้เลยได้เลยครับ
โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวรอดูจะได้รอดูกันนะครับท่านผู้ชมครับแล้วในส่วนของ ถ้าคนที่เปิ่นอยากจะเลี้ยงเนี่ยไอ้มีคำแนะนำอย่างเปิ่นพอ
อันดับแรกคือต้องศึกษาก่อนครับ
ครับ
ศึกษาก่อนนะครับว่าการเลี้ยงปูนาเนี่ย การที่จะต้องเลี้ยงให้เป็นสามารถเติบโตได้หรือว่าใหญ่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
จะต้องเลี้ยงจะได้
ครับ
นะครับต้นทุนสูงก็สำคัญที่สุดคือความเสี่ยงบ่ต้องไปเสี่ยงนะครับพี่น้องครับก็คือเอาเท่าที่ไหวพอ
ครับ ครับ
นะครับถัดมาเขากับในเรื่องของ การใจใส่
ครับ
นะครับถ้าเขามีความใจใส่ศึกษากับมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
ครับจุดที่มันแบบ
ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็
จุดที่มันเป็นแบบจุดพีคในการล้มเหลวไว้เนาะถ้าเขายิ่ง
แม่น
จะได้ถ้าเขาผ่านตรงจุดล้มเหลวไปได้ผมว่าจะได้กันรอด
เอาง่ายๆครับเส้นทางของความสำเร็จ ทุกคนคาดฝันไว้ว่าถนนมันต้องเรียบ
ครับ
แต่แท้ที่จริงเดี๋ยวมันก็เป็นหลุมเดี๋ยวมันก็เป็นบ่อเดี๋ยวมันก็เป็นน้ำเดี๋ยวมันก็เป็นอุปสรรคต่างๆนานาอันนั้นแหละคือเส้นทางของความสำเร็จที่แท้จริง
ครับผม ครับ
ผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นอนาคตผมก็เชื่อว่าผมก็สามารถที่จะพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้
ครับผม
ถ้าผมจังจะทำตรงนี้ให้เป็น
ครับ
เปิดทางว่าอาชีพที่แท้จริง
ครับ
นะครับเพราะผมได้เป็นอาชีพที่ว่าฉาบฉวยเนาะนี่คือความ
เราไม่ได้มาเล่นๆนะ
ได้มาเล่นครับนี่คือจุดมุ่งหวังของผมเลย
<laughs> ครับผม
อู้จากใจเลยนะครับ
อ่า
และว่าในเรื่องของการพัฒนาปูเนี่ยจะทำจะได้ให้ตอนนี้ตลาดปูผมยอมรับเลยว่าขาดตลาด
ครับ
เป็นที่ต้องการมากเลย
ครับ
ครับจะเนี่ยจะได้ให้สามารถปูเนี่ยนะครับมีกระบวนการการผลิตเติบใหญ่ตามจาก
ต่อเนื่องตัวเนาะ
ต่อเนื่องครับหมุนเวียนไปเนี่ย
อ่า
นะฮะจุดหลักของผมเลยนี่ก็คือเริ่มจากอาชีพเสริมก่อน
อืมครับผม
นะครับอยากให้ทุกครัวเรือนเนี่ยมีบ่อปูในบ้าน
ครับ
เริ่มจากที่เขาเลี้ยงเพื่อจะ
ขอ
บริโภคนะครับสำคัญที่สุดคือบ่ต้องไปเสี่ยงนะครับพี่น้องครับก็เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน แล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปเรียนรู้กับมันก่อนครับเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงว่าทำยังไงให้มันรอดทำยังไงให้มันสามารถเกิดลูกได้ถ้าเกิดลูกได้อะแสดงว่าเกษตรกรประสบความสำเร็จละ นะครับ
เอางี้ถ้าคนที่เปิ้นอยากจะมา เปิ้นอยากจะเลี้ยงละอ่ะเปิ้นอยากจะเรียนรู้แต่เปิ้นบอกว่าจะไป ศึกษาที่ไหน อ้ายมีช่องทางให้เปิ้นก่อน
YouTube ครับ
YouTube
YouTube มีครับหรือจะเข้ามาที่นี่
ครับ
ขอคำปรึกษาผมก็ยินดีครับบาทคิดตังสักบาท
ครับผม
ถือ
ช่องทางติดต่อครับบอกเลย
โทรเข้ามาก่อนครับที่เบอร์ 081-783-3504
ครับ
นะครับเข้ามานัดวันเวลาเพื่อจะมาดูงานก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
นะฮะเหมือนมีค่าใช้จ่ายครับ
ครับเพจแล้วครับเพจจริงอย่าง
เพจชื่อฟาร์มปูนาสันทราย Little Farm นะครับ
ครับผมก็คือเข้ามาหาอ้ายได้เลย
เข้ามาเลยครับแต่ขอนัดก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานประจำด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับ
ก็จะมีอ้ายกับแฟนอ้ายคนตะกี้อยู่
ครับ
ให้ความรู้สำหรับเราเนาะ
ครับน้องตาจะคอยให้ความรู้ได้ดีตัวครับเพราะว่าน้องเปิ้นก็จะเป็นในส่วนของการที่คลุกคลีซึ่งอาจจะคลุกคลีมากกว่าผมได้ซ้ำไป
ครับผม เป็นอย่างก็ยัง Smart Farmer เนาะ
เป็น Young Smart Farmer ตัวนะครับ
ครับผมครับผมไอ้สุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณไอ้อย่างครับ
ยงยุทธครับ
ไอ้ยงยศนะครับเนาะที่ปาเฮามาดูฟาร์มแล้วมาให้ความรู้เฮาขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ